สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ท่ามหาราชนะคะ กำลังจะไป ร้านเช่าชุดครุยค่ะ
พยายามที่สุดละ มากวันที่ไปโปรเจกต์ที่แบบ
ตอนนี้กลับมาอยู่ที่ท่ามหาราชนะคะ ตัดสินใจว่าเราจะเอาครุยของป.ตรีตัวเดิมอะมาเปลี่ยนแถบ ใหม่ เพราะว่า มันถูกกว่าด้วยแล้วมันก็ได้เร็วกว่า ถ้าเกิดว่าตัดใหม่อะตอนเนี้ยก็คือต้องจ่าย1,500แล้วก็คือได้รับก่อนวันถ่ายรูปรวมอะถ่ายรูปหมู่อะแค่1 หรือ 2 วัน ซึ่งมันเสี่ยงมาก แล้วฉันก็จะแบบไม่ได้เอาไปถ่ายรูปอะไรก่อนหน้านั้นเลย ก็เลย ตัดสินใจว่าจะเอาครุยป.ตรีตัวเก่า ซึ่งเป็นของอักษร เอามาเปลี่ยนแถบเป็นของป.โทรัฐศาสตร์นะคะ ครุยตัวเดิมอ่ะก็คือตอนนี้ก็คือแขวนอยู่ที่บ้านเฉยๆ ตอนนั้นตอนป.ตรีฉันก็สั่งตัดเหมือนกัน ซึ่งตอนนี้ก็คือแขวนอยู่ที่บ้านเฉยๆแหละ ก็เลยโอเคใช้ให้มันคุ้ม เอามาเปลี่ยนแถบซะอะไร บ้านฉันอยู่บางบัวทอง แล้วตอนนี้อยู่ท่าพระจันทร์ก็ ต้องเรียกบริการแกร็บให้เอามาส่งให้ที่ท่าพระจันทร์นะจ๊ะ ก็ดีกว่าเสียตังค์แบบ1,500แล้วแบบเสร็จแล้วเอาไปแขวนโดยที่ไม่ได้ใช้อะไรเงี้ย ก็รอต่อไปจ้ะ เดี๋ยวมาหาอะไรกินที่นี่ก่อน ตอนนี้ได้คุยมาแล้วค่ะ ก็คือให้พี่แกร็บไปส่งให้เลย เดี๋ยวว่าจะลองนิดนึง
เดี๋ยวพี่ตามเนาะ ทางก็ขึ้นทางหลวง พูดนะเอาเนี่ยแต่สี่คนเนี่ยนะ เข้าห้องน้ำหมด
ฟันตั้งฟันนะจ๊ะ
สวัสดีพี่
ค่าตัด1,000เอ้ยค่าชุด1,000แต่ถ้าตัดเลยไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่
ของลูกค้าสองท่านเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกระโปรง
ได้ไหมครับ
เรื่องแรกของการรับปริญญาเสียตังค์ไปแล้ว 1,500 บาทจ้ะ ก็จริงๆไม่คิดว่าจะใช้เวลานานขนาดนี้ แต่มันนานเพราะว่าแบบเราไม่รู้ว่าปอตรีมันสามารถเอามาเปลี่ยนแถบได้เองอะก็เลยต้องเสียเวลาให้ Grab กลับไปเอามาให้ แล้วก็เอามาส่ง แต่ก็รู้สึกว่าจ่ายอันเนี้ยยังดีกว่าตัดใหม่1,500แล้วก็ต้องมาซื้อเสื้อกับกระโปรงอีก800อะก็อันเนี้ยเปลี่ยนแถบแค่700เอง ก็ยังดี แต่ตอนนี้คือหิวข้าวมาก ได้เวลาที่จะต้องกลับบ้านไปกินข้าวก่อนแหละ หิวไม่ไหว แปลว่าวันนี้ก็คือเสร็จสิ้นภารกิจแล้วเดี๋ยว วันที่ 25 เราก็จะมารับชุดครุยกัน
นะคะขอบคุณคุณผู้ชมที่ใช้โค้ดคัพเค้กCM65ก่อนชำระเงินใน EA App เพื่อ support คอนเทนต์นี้ค่ะ ตอนนี้
ก็ วันนี้ก็จัดการเรื่องชุดครุยเรียบร้อย เดี๋ยวต้องไปรับอีกทีวันที่ 25 สิงหาคม จะมา recap ให้ฟังว่าก่อนที่เราจะ ได้ไปจัดการเรื่องชุดครุยเนี่ยที่ผ่านมาจัดการกับเรื่อง thesis ยังไง หลังจากที่เราได้ใบตอบรับวารสารมาแล้ว เราก็ไปสอบวิทยานิพนธ์มาแล้ว กลับมาแก้อย่างเร่งด่วนใน 2 อาทิตย์ พอเสร็จ 2 อาทิตย์ปุ๊บ เราก็ส่งให้อาจารย์ตรวจ แล้วเสร็จแล้วอาจารย์ก็ตรวจประมาณ 1 อาทิตย์ ซึ่งอีก1อาทิตย์นี้เนี่ยมันก็ deadline ที่จะต้องส่ง iThesis อะมันคือวันที่ 18 กรกฎาคมเป็นวันศุกร์ ซึ่งอาจารย์เราอะก็ตรวจเสร็จวันศุกร์ก่อนหน้า เพราะฉะนั้นเราก็จะมีเวลาทำแบบแก้ตามที่อาจารย์แนะนำหรือว่าอัพระบบ iThesis อะแค่แบบ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเองมั้ง ซึ่งของเราอะโชคดีที่อาจารย์นะไม่ได้แก้ให้แก้อะไรเลย ก็เอาเนื้อหาทั้งหมดที่เราทำมาอัพลง iThesis ได้เลย ปัญหาไม่ได้จบแค่นั้นไง คือปัญหามันอยู่ที่ระบบ iThesis ซึ่งมันเป็นระบบที่ทั่วทั้งประเทศใช้ แล้วยิ่งจุฬามี deadline เป็นวันที่ 18 กรกฎาคมใช่ปะเพราะฉะนั้น
คนที่ยังทำไม่เสร็จคนที่จะอัพคนที่กำลังจะทำโครงร่าง
ก็จะมาใช้ด้วยกัน ฉะนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือ ระบบล่ม คือของเราอ่ะ ก็ล่มเหมือนกัน คือของเราเอาเนื้อหาเสร็จหมดแล้ว แต่ปรากฏ generate template ออกมา มันแบบไม่ได้เลยของเราที่เจอก็คือ ชื่อหัวข้อวิทยานิพนธ์อะไม่ขึ้น generate template ยังไงกี่รอบก็ไม่ขึ้น อันเนี้ยคือปัญหาของระบบ iThesis แบบเดิม แต่มันจะมีอีกระบบหนึ่งซึ่งเป็นระบบใหม่เรียกว่า iThesis Next Gen เราก็แบบ ไม่รู้จะทำยังไง แก้ปัญหาโดยการย้ายจาก iThesis แบบเดิมอะไปที่ iThesis Next Gen ซึ่ง สิ่งที่มันยุ่งยากก็คือ iThesis แบบเดิมกับ iThesis Next Gen อะใช้การระบบการทำอ้างอิงอะไม่เหมือนกัน iThesis แบบเดิมจะใช้ EndNote แต่ iThesis Next Gen อะจะใช้ Mendeley คือมันก็เหมือนกับต้องมานั่งทำใหม่อ้างอิงในเนื้อหาใหม่ทั้งหมด ซึ่งของฉันก็ มีประมาณแบบ เกือบ100อะแต่ยังดีที่อัพลง iThesis ได้ทันเวลาในวันที่ 16 ซึ่ง deadline คือวันที่ 18 ได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้ว process ในการส่ง thesis ของเราตอนนี้จบแล้วนะคะ เย้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เหลืออยู่ตอนนี้ก็คือเตรียมตัวสำหรับการรับปริญญาค่ะ เลยกลายเป็นที่มาของวันนี้นะคะ ที่เราไปหาชุดครุย แต่เครียดจาก thesis เสร็จแล้วก็ต้องมาเครียดกับการหาชุดครุยอีก เพราะว่าปริญญาตรีอ่ะเขาจัดการชุดครุยเสร็จกันมาตั้งแต่เดือนมิถุนากรกฎากันหมดแล้วอ่ะ มันจะต้องเริ่มมีแบบว่าถ่ายภาพหมู่เริ่มซ้อมเดือนกันยานี้แล้ว ซึ่งตอนเนี้ยมันคือ 20 กรกฎาคมแต่ชุดครุยอ่ะเขาตัดกันเป็นแบบเดือนเดือนออกไหม สถานการณ์วันนี้ที่เราไปก็คือน้องๆป.ตรีอ่ะมารับชุดครุยกันแหละก็คือได้แหละ แต่มีป.โทป.เอกหลายคนที่มาวันนี้แล้วแบบเพิ่งจะได้มาตัดชุดกันอะจะสุ่มเสี่ยงมากสำหรับคนที่ไม่รีบทำนะตอนเนี้ย จะไม่มีชุดครุยทันสำหรับถ่ายรูปหมู่อะมันเลยเป็นแบบไม่ได้ฉันจะต้องรีบ และโชคดีของเราที่ป.ตรีอะเราจบจากจุฬาใช่ไหมฉะนั้นชุดครุยอะของเราก็ยังอยู่เพราะตอนนั้นเราก็ตัด เราก็ไปถามร้านวันนี้ว่า เออแบบมีชุดครุยอันเก่าอยู่เงี้ยสามารถเปลี่ยนแถบสีได้ไหมของอักษรเป็นสีเทา แต่คราวเนี้ยรัฐศาสตร์เป็นสีดำมันก็แค่แบบเปลี่ยนแถบเองอะแล้วโชคดีที่ว่าทางร้านเขาบอกว่าเปลี่ยนได้เร็วมากกว่าการแบบรอตัดด้วย แต่เป็นว่าทุกอย่างก็กำลังผ่านพ้นมาได้ด้วยดีต่อจากนี้ก็จะเป็น vlog เตรียมตัวรับปริญญาของเรานะคะ ขอให้ทุกคนรอติดตามชมด้วยค่ะ ส่วนตอนนี้นี่เป็นอาทิตย์แรกที่ฉันสามารถใช้วันเสาร์อาทิตย์โดยที่ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่อง thesis อีกแล้ว
เล่นให้เต็มที่ อยากดูซีรีส์อยากดู YouTube อยากเล่นเกม
ก็จะทำให้เต็มที่เลยค่ะ ถึงตอนนี้ thesis จะเสร็จสิ้นไปแล้วแต่แล้วก็จะทำ vlog ต่อไปยังไงก็ขอให้ทุกคนช่วยติดตามด้วยนะคะ